คือบ่ล่ะแม่
เอา
กระเทศเบื้องก่อนแล้วนะ
หมุนแม่หมุน
เดี๋ยวสาเดียวสาเดียวลงมันก่อน
เดี๋ยวก่อนเด้ออย่าอย่าอย่าดันไปทีล่ะ
ว้าวมันคือบ่ล่ะแม่
ไอ้เครื่องมันตีก่อนเจ้าของคอยดันไปจังซี่บ่อย่าไปเฮ็ดมันคาเกียร์แล้วดันไปเลยมันเข้าเกียร์ยาก
เออ โอ้ย
แต่ว่าเครื่องตีแล้วเจ้าของก็ได้อย่าเฮ็ดจังหวะ
มันก็เบายากผมก็สอนยากเลยไหม
นี่บ่เพิ่นว่าอย่าให้แฟนสอนขับรถ
เออ
เอาติล่ะพ่อสตาร์ท
ตัด
เดี๋ยวนะ
แม่ลาโดดปึ้งลงก่อนหมด
เอา
บ่ต้องไปยืนข้างหลังมึงยิงต้องอยู่ข้างหลังดีกว่ามั้งยืนทางปุ่น
นายยานมันดีด
เอาก็ดีก็ยืนอยู่ข้างใน
เออยืนทางในจังบ่ดี
บ่เอา
บ่เอา บ่เอาเด้อนี่
บ่เอา
บ่เล่นบ่เล่น
ว่าของไม่ของเขาสิครับพี่ไงครับ
บ่เอา
บ่เล่น
เอาติดเครื่องเลย
เอาสตาร์ทติล่ะ
บ่เล่นบ่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เกียร์เกียร์ปลอดภัยบ่นี่
เล่น
แต่ของอันนี้บ่นี่ เวลานี่ตีเครื่องแล้วแต่ของสูตรมันนี่มันก็แล่นหนานะ
เออค่อยๆสู้ค่อยๆแต่ว่ามันยังไงก็บ่ต้องดัดไปแห้ง
เออ ยึกไปจักสี่ห้าวิเอง
อัน
เอาติล่ะ
เมื่อข่อยแล่นดึงทันอยู่
เดี๋ยว ที่แรกอุ้งยิงก็ว่าเหมือนแรกพอกันอยู่วัดจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะจ้าแล้วก็
หนึ่งสองสาม
ไปบางสิแล้วก็ไปออกเดินทางสิ
วัดจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
แม่นจ้ะ
เออทำไม
เอาจะเพิ่งเด้อ
หนึ่งสองสามมาแล้งพอกันอยู่ที่วัดจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าพ่อพ่อแม่ FC ทางสุรินทร์อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาเด้อจ้าเด้อไปพ่อ go to จอมพระ
บ่ได้ไปเอาดอก
โอ้ไม่ได้ไปดอกเดียวนี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หรือว่าคันเร่งขึ้น
ตัดตัดเอาไหม
เห็นไหมหรือว่าหรือว่าคันเร่งขึ้นเอ้า
หนึ่งสองสามมาแล้วพ่อกันอยู่ที่วัดจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าพ่อพ่อแม่
โดเป็นห่วง
FC ทางสุรินทร์อย่าลืมมาให้กำลังใจอีหลาเด้อจ้าไป go to จอมพระแม่ห่วยตลอดก็นี่
ไปเลย
แม่หน่อยขับเองเลยจ้า
ไปสองเมตรหกไป
ไป
เอ้ยแม่
มามันบ่ได้ใส่เกียร์เอาใส่ได้เลย
แม่
ไปเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไวทำไมไม่ไม่
เอาเอา
นี่ล่ะเขาบอกว่าอย่าให้แฟนสอนขับรถ ใช่ไหม
มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง
มันสิผิดกัน อุ๋งอิ๋งโดดลงรถแล้ว อุ๋งอิ๋งโดดแล้ว
ตัดไปเลยตั
ไปไปเย็กไปเย็ก
ถอยได้บ่จ้ามันถอยได้บ่ มันมี มันมีเกียร์ถอยบ่
วันนี้ไม่ต้องเข้าสตาร์ทเลยนะ
เออบ่ต้องเขาเออ
ตัดดึงเรือไปทาง
โอ้ยอีเอกสอนก็บ่รู้เรื่องเลยอยู่
นานเนียนบ่
มันไม่เปลี่ยนแค่ออกที่เรามัน
เคยบอกแล้ว
เกเลือดมันนี่มันก็เลียนแล้ว
โอเคออกออกไหมเว้ย
ใจขาดซะเนาะ
ก็ไม่เนาะ
ออกไหม
มาแล้งพอกันอยู่ที่วัดจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าพ่อแม่ที่ทางสุรินทร์อย่าลืมให้กำลังใจอีหลาเด้อจ้าเด้อไป go to จอมพระ
โยโยโย
เร่ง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 
บ่ได้หมุนคันเร่ง
เอาไม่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 
เอาไม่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 
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาสิลาบอก
ไม่เลยเอาหกสิบแล้วบ่ลุงทายหกสิบบ่
หอดปะเนาะมือนี้ ไปหอดจอมพาปะเนาะ
มาแล้งพอกันอยู่ที่วัดจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าพ่อแม่
ตายตาย
FC ทางสุรินทร์อย่าลืมมาให้กำลังใจอีหลาเด้อจ้าเด้อไป go to จอมพระ
เด้อ
อ้าวแม่แม่แม่หอดง่ายบ่เนาะ
พอพอพอรถไปถอยลงไป
อ๋อ มันถอยได้ด้วย
ยังล่ะ
กันนี่
มา ได้ดูนี่แม่นอันนี้มันอันอันคาบบักกันนะมา
นี่หน่วยเกียงมันมัน มันหัวแล้ว
คาบ
มันขาบของเหรียญมา
คือว่าเตียนไม่ใช่หน่วยเกียงเอาขึ้นลิงเนาะ
เออก็ไปเอาไปหมุนมันนั่นลงมันสิติดจังได
ปะ
ไปทันแล้วบ่
เก็บตัวนี้เลยอยู่
เขาเอาทุเรียนหน่วยหน่วยคือรถแล้วบ่ค่ะ
เดี๋ยวไปไหนไหมตู้เรียงขึ้นรถพ่อ
ต้องแคบขาก่อนบ่
อ๋อ ฮะ
แต่
คือรถไผ
ตัวที่สองตัวสุดท้ายนะโอเค
เอาพ่อลุงคือว่าทุเรียนขึ้นรถพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวตามไป
เอา
สิไปอยู่บ่
ไป
ไปเอาตามไปเถอะจะสิไปดึกบ่ล่ะ
แล้วรถไถคันนั้นขึ้นก็ขี่ตามไป
เออใส่รถพอลุงก็ได้
แต่มันอยู่ทั้งรถพ่อล่ะ
อันใด
บักทุเรียน
คนละอัน
เอาตัวนั้นไปใส่ ให้พ่อบอก
คนละอัน
เอาที่มันสามลูก ที่มันอยู่ในรังพ่อหิวมาก
เอาเพิ่นก็ว่าเอาคืนนี้แล้วว่าแมนผู้ใดตอบ โอ้เรากันบ่รู้เรื่องแล้ว
ก็พ่อว่าจะเดี๋ยวตามไป
อ๋อพ่อลุงเอาขึ้นรถพ่อ
อาศัยรถพ่อไปก่อน กลัวมันเหม็นไปสามเหลือสอง
แต่ว่าอันที่แกะแล้วอยู่ในรถ ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยินหรอกเมื่อกี้ก็ไม่เสียง
พอแล้ว
ว่าไม่เป็นไรก็จริงมันโดดตายไปขึ้นไป
ตัดหรอสนิทกับพ่อเลยมั้ง
ให้มึงดู
เดี๋ยวนะอันต้นต้นแหลยังไม่ได้อย่างนั้น
เดี๋ยว
กันอยู่ที่วัดจอม
ตาไม่ใช่ไหนครับมั้งนี่ก็ตามมาเนี่ย
ลืมให้กำลังใจอีหลาเด้อจ้าเด้อไปก็ถูจำพระ
น่ารักบ่พี่น้อง
มา โอเคครับตัดเอาต้นเจ้าหมุนตีเคียงอ่ะอีกสากอะที่ที่หนึ่งที่สองอ่ะก็เจ้าหมุนตีเคียง
ตัดหรอก่อนบ่
มันจะเห็นเจ้าหมุน
ที่วัดจอมพาอำเภอจอมพาจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าพ่อแม่
ฟ้าพ่อเอก
พอเตรียมมันตาเลยไปอย่างไรไปปุ๊บจะจะ
FC ทางสุรินทร์อย่าลืมมาให้กำลังใจอีหลาเด้อจ้าเด้อไปก็ถูจอมพระ
อ๋อไปเอาโตเจ้าสตาร์เครื่องอ่ะอีกคลิปหนึงอ่ะมาใส่
พ่อเอกกุญแจรถนะจ๊ะ
เจ๊อยู่นี่
เอา
คือเป็นไงมันเป็นฟาร์มบักแดงน่ะ
สิบ่ได้ไปให้หมอเบิ่งให้ก่อนบ่จ๊ะ
เดี๋ยว ไปอาบน้ำก่อนข่อยยังสิตาม
ตัวมันปวดจนพอมันปวดเองมันเป็นฟาร์มบักแดง
เพราะมันเอามีอีกคลิปแรกๆอ่ะที่เจ้าคลิปเครื่องนะ
ร้อนบ่จ๊ะ เจ็บ
เจ็บแต่มันสิบ่เจ็บเห็นซื่อๆ
เราไปให้เพิ่นเบิ่งให้บ่
เออ รับผม
เป็น
มันบ่ได้คันเลยแต่มันปวด
แม่นแหล้วมันจั่งตาย้านอะ
กันอยู่ที่วัดจอมพาอำเภอจอมพาจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้า
มันคันก็สิพอรู้จักว่า เป็นผื่นเป็นหยังอยู่ ไปก่อนนะน้องขาว จ้ะพี่น้องพ้อกันอยู่วัดจอมพระ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อันนี้เบื้องหลังคลิปพ่อเอกนะคะม่วนหลายพี่น้องจ๋าพ้อกันจ้ามื้อนี้มีกลุ่มปิดเด้อจ้าพี่น้อง
แค่เป็นขั้น นี่นี่บอกยังไปเลยเขาไม่รู้เป็นพวกไทย
เจอกันค่ะ